ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเบิงเทศกาลอาหาร อร่อยพังโคนนี่ครับมาปีที่ 6 เริ่มวันพรุ่งนี้ 16 สิงหาคมถึง 23 ครับผมมาก่อนพี่น้องมาพังโคนสกลนครค่ะ มาเบิงครับมีโอ้สันสวน สนามเด็กหน่อยเล่นพุ่นนี่เล่น มีอย่างที่นี่ไปเบิงครับไปชมกัน นี่แนวกินมีลูกชิ้น ย่างไป แบบนี้แหละครับเนี่ยเส้นเนี่ยครับอาหาร อร่อยอาหารเยอะ อ้าวยำครับเนี่ยยำ ขายยังไงครับยำ ขายยังไงยำครับ50ทุกอย่างครับ นี่ครับงานจะเริ่มวันพรุ่งนี้แต่ว่า มีแหละครับปรับไป ครับ เดินชมขนมจีนก็มีครับขนมจีนเมืองตรัง เจ้านี้ก็อร่อย เยี่ยมครับ มีน้ำทุกน้ำ พรุ่งนี้ก็มาเดินกันครับที่พังโคนครับ ขนมจีน เยี่ยม ครับ เราก็เดินชมไป คลิป อาหารก็มีเยอะ ขนมเยอะ เมื่อนี้พ่อได้เริ่มงานตะวาก็มีกินแล้วครับ ปลาหมึกแซ่บๆนี่ครับ สุดยอดครับ เดินชม ผมจะเดินไปฝั่งนี้กัน งานชมครับ ทางนี้ก็จะมี พังโคนสกลนครนะครับ มีครับ สุดยอด ที่จริงงานพระได้เริ่มมือนี้อื่นแต่ว่าก็มีกินแล้วครับ มีกินแล้ว เยี่ยมยอด อันนี้ก็เป็นเนี่ยครับ สุดยอดครับ โอ้ ไม้เท่าไหร่ครับนี่20 25 บาทนี่ครับนี่ครับทางนี้ ครับ ยอด เกาลัดก็มีครับ สุด ครับ ก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับ ร้านนี้ครับ ลูกชิ้นมาใหญ่ๆกินได้บ่ ลูกชิ้น ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละ50จ้า
50เป็นแต่ซื้อกินแต่ เป็นแต่ซื้อแต่ครับพูดนะ มุมคำเดียวเลยนี่บ่ได้ ครับ มีทุกลูกชิ้นเลยสุดยอดครับ แหม อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับถ้า งานที่เริ่มมืออื่นก็มาเดินเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศดีดีครับ นี่ครับเป็น สุดยอด นี่ครับ ร้าน น้ำลำไย ครับ สุดๆเดิน นะครับ เบิ่งบรรยากาศ ครับ อันนี้คืออะไร โคตรไข่ปลาหมึกโอ้ชื่อร้านเพื่อนครับสุดยอดครับรูปภาพที่ ไข่หมึกทอดนี่เพื่อนครับเพื่อนใส่เสื้อลายๆนี่แหละ เยี่ยมยอดครับร้านสวยมากเลยครับนี่ครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่ครับไข่ปลาหมึกครับ ที่บางคนมาโลด แต่แซ่บจัง
ต้อนรับนะคะ
อันนี้จักบาทครับนี่
100 บาทจ้า
เยี่ยม
ปลาหมึกไข่แท้นะคะ
ไข่แท้ครับ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
แท้จ้ามาชิมกันเลยจ้า
ครับ งานจะเริ่มพรุ่งนี้มื้ออื่นคนที่หลายมื้อนี้ยังไม่ได้เริ่ม เยี่ยมยอดครับ อันนี้ก็เป็นมาเนี่ย ยัง มีน้ำ นะครับ สุดยอด จ้า กาลัดก็มีครับกาลัดเจ้านี้ครับมังกรทอง กาลัด
ร้อยเดียวเลย
นี่
ทะเลดองครับผมกล่องละ 100
โอ้ มีหมดเลยครับนี่ครับ
สั่งได้แลกได้
เยี่ยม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 
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
สุดยอดเลยครับมีกั้งเลยนี่ กั้งไปเลยแซ่บเลยนี่
อันใหญ่มาก
แซ่บครับ
ร้านหรือแยกครับ
ซิมเลยแซ่บ จิ้มสูตรเด็ดนะนี่ จิ้มอร่อย จัดๆเลย
เยอะเลยครับ จิ้มเราทำเองครับ
เอาไปกินไหน
หวานรสเนยนมครับ
เท่าไหร่คะ
35 3 100นะครับมี8รสชาตินะครับลองชิม อันนี้หวานรสเนยนมครับอันนี้หวานคาราเมล หวานช็อกโกแลต ชีส sour cream
ยักษ์นะจ้า
แล้วยาวครับ ปลาหมึกก็แซ่บๆ ซื้อขนมให้กินหน่อย
เกาลัดมังกรทองเกาลัดมังกรทอง
นมไหม
เกาลัดดีมีคุณภาพ
จ้ะขวด
มีประโยชน์
ตำกล้วยไหม ตำกล้วยนี่ ตำกล้วยตำกล้วย
จ้าตำป่าที่ใช้จานนะคะเดี๋ยวมาเอาข้าวปูใส่จานค่ะยาว
ไม่อย่างนี้
กี่คิวคะ
เยี่ยมยอดเลย จีนครับ เนี่ยครับที่พังโคน มองนี่ก็ลูกชิ้นใหญ่กันนะนี่ เยี่ยมครับ
จังหวะลูกอันละสอง หารสิอันข้าว หารวะ จ้า จ้าผิดลูก เอาไหมคะ โอเค ว่าท่านได้ไปดาวนะลูกนะ ว่ามาดาว
ประมาณนี้ครับ อยากกินหลายครับ มาเด้อ ครับกติประมาณนี้ครับที่งานจะเริ่มวันที่ 16 ถึง 23 สิงหาคมนี้ครับก็ ฝากพี่น้องปองปายอยู่ พังโคนสว่างหรือว่าวาริชภูมิมาเที่ยวกันครับพี่น้องครับ เริ่มพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้เขาก็วางแล้วครับสุดยอดครับอร่อยสุดยอด อาหารก็น่าจะอร่อยติดปากเพราะว่าเดินชมไปหมดแล้ว เยี่ยมยอดครับสุดยอดอย่าลืมกดติดตามครับช่อง เที่ยวตลาดตะลอนทัวร์ครับสวัสดีครับ